เนี่ยภูเขา
เขาด้านหลัง
ยาวๆเนี่ย
เหมือนกับอะไร
มองไกลๆแล้วเหมือนกับอะไรวะ ให้ทาย
คนนอนเหรอไม่ใช่
เหมือนกับเขาไม่รักมึงอะ อยากจะบอกว่า
ไอ้หนุ่ม
ดวงตา คือหน้าต่างของดวงใจ
ครับ
แต่เพราะเราหน้าตาไม่ดีไงเธอเลยไปกับมัน
อุ้ย
ถ้าไม่เชื่อนะ ลองซื้อเผือกไปให้เขาดู
ทำไมครับ
เขาไม่เอาหรอก
ฮะ
เขาชอบมัน
ว้ายเอาดิ
<laughs> เลิกพยายามได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ความพยายามของมึงอะ
ครับ
ก็เหมือนโทรศัพท์ที่ไม่มีเน็ต
ยังไง
ไม่มีประโยชน์ เข้าใจปะเข้าใจปะ
เจ็บจี๊ดอ่ะ เฮ้ยไอ้หนุ่ม เดินไปไหนมาไหนซื้อกับข้าวอ่ะระวังส้นตีนนะ เจ็บจี๊ด เฉียบฮะ ทำใจไม่ได้
มีใครเจอวันพีชไหมครับ
ฮะ ฮะ ยังฝรั่งงงไปเลย
มีใครเจอวันพีชไหมครับ ผมเชื่อวันพีชมีอยู่จริง
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตำรวจก็มีอยู่จริงฮะ
นามิปะวะ
ไม่ใช่นามิฮะ
แล้วลูฟี่ไปไหนล่ะ เราต้องไปแล้ว เราจะไปประจนภัยใช่ไหม ไปโรงพยาบาลไอ้เหี้ยหนักเลยไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ย
ไปหาหมอเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเห็นคนหนึ่ง ชื่อเหมือนอาจารย์โอไดนะ เฉียบอะเฮ้ย
มาพอหรือยัง เอาไป
เห็นหน้ามันแล้วเซ็งมากเลย
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ฮะ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ชอบลงรถผมชอบลงเรือชอบลงเหนือ
รีบด้วยนะ
ผมชอบลงลิฟต์ 20 30 40 10 20 30 40
10 20 30 40 10 20 30 40ชอบติดรถผมชอบติดเรือผมชอบติดเหนือ
ผมชอบติดลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ชอบออกรถผมชอบออกเรือชอบออกเหนือ
ผมชอบจับลิฟต์
หล
10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวยมาช่วยผมด้วยมันติด
ี
ลิฟต์
ตลกเหลือเกินนะมึงอ่ะ เจ็บดีหมดอะตรงนั้นมีอยู่ตัวนึงที่ไม่ค่อยดีเห็นหน้าแล้ว